พูดถึงแตงโมอ่ะ บอกเลยว่าความน่ารักและความผูกพันอ่ะมันพูดกันไม่หมดในวันนี้หรอก นะคะวันนี้ที่มาเนี่ยนะคะอยากจะมาส่งน้อง อยากให้น้องรู้ว่า มีคนมากมายในประเทศไทยที่รักน้อง แล้วก็ถึงแม้ว่าน้องจะ จากไปแล้ว แต่ขอให้น้องได้รับรู้เลยว่าน้องไม่ได้โดดเดี่ยว น้องยังมีคนไทยทั่วประเทศไทยแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนในประเทศไทยที่รัก แล้วก็มาร่วมกันส่งแตงโมในวันนี้ อย่างทั่วถึงจริงๆวันนี้
อย่างพี่อ้วนเองที่ผ่านมาเคยมีโอกาสได้ช่วยเหลือแตงโมในเรื่องของเงินด้วยอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
แตงโมเนี่ยเวลาเขา มีความทุกข์อะไรเนี่ยเขาก็จะนึกถึงแม่แม่เขา หรือว่ามีอะไรเดือดร้อนเนี่ย เขาก็จะนึกถึงแม่หลายๆคนที่ช่วยเขาไม่ว่าจะเป็นแม่ออสแม่เซ้งแม่แม่เอแม่อ้วน เราก็ดีใจที่เขานึกถึงเราให้เกียรติเราว่าเราเป็นแม่เขา แล้วก็แตงโมเนี่ยได้ตอบแทนบุญคุณแม่อ้วนหมดแล้วโดยการเรียนจบ เพราะว่าแม่อ้วนน่ะ เคยบอกกับเขาว่า ไม่ต้องการอะไรต้องการให้แตงโมเรียนจบ ไม่อยากให้คนมาดูถูกแตงโม ว่าเป็นดาราที่เรียนไม่จบ แล้วแตงโมรับปากกับแม่อ้วนเมื่อสองปีที่แล้วว่าหนูจะเรียนให้จบ หนูจะเอาปริญญามาเป็นของขวัญให้แม่อ้วนแม่อ้วนรอหนูนะ แล้วเรื่องมันผ่านไปสองปีแล้ว แล้ววันที่แตงโมรับปริญญา แตงโมก็ ไลน์มาบอกแม่อ้วน ส่งเสียงข้อความมาว่า เงินที่แม่ให้หนูมาหนูเอาไปร่ำเรียนจนจบแล้วนะเป็นของขวัญให้แม่ นี่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ เราต้องการให้แตงโมเนี่ยเรียนจบและประสบความสำเร็จ และแตงโมก็ทำให้แม่อ้วนมีความสุขแล้ว แต่ว่าแม่อ้วนก็รู้สึกเสียใจที่ วันรับปริญญาเขาอยากให้เราไปถ่ายรูปกับเขา แต่เราก็ ไม่อยากไปขี้เกียจแต่งตัวตอนเช้าเราก็อยากให้เขาถ่ายรูปกับเด็กๆรุ่นเดียวกับเขาเราก็เสียใจที่ไม่ได้ไป เขาชวนไปนอนที่บ้านเขา เราก็ไม่ไปเราอยากให้เขาอยู่กับเพื่อนๆเขา ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ จะไปอยู่กับเขาตลอด ถ้ารู้ว่าวันนี้จะมาจะมาถึง เราจะไปอยู่กับเขาจนวันสุดท้าย
แม่อ้วนอยากบอกอะไรกับน้อง
อยากจะบอกน้องว่า ทุกคนรักแตงโม แล้วก็อยากจะบอก แตงโมว่า ยังมีคนอีกมากมายหลายคนในประเทศไทยที่หวังดีแล้วก็เป็นห่วงแตงโม แตงโมเขาอาจจะมีความไม่เชื่อเอ่อเรื่องราวของความรัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าณตอนนี้ คนทั้งประเทศไทยที่ส่งใจช่วยกันแตงโมทุกทุกวิถีทางเนี่ย แตงโมต้องรับรู้ว่าคนไทยทั้งประเทศพวกเราทุกคน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในประเทศไทยทุกคนรักแตงโมด้วยความจริงใจ
พี่อ้วนค่ะวันนี้เห็นว่าต้องกล่าวไว้อะไรด้วยใช่ไหมคะได้เตรียมอะไรมาเป็นพิเศษที่อยากจะพูดบนเวทีไหม
ไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะ เตรียมมากล่าวไว้อะไรแล้วก็พูดถึงแตงโมใน มุมของพี่อ้วนที่ ที่ รับรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรเท่านั้นเองค่ะ
พี่อ้วนส่งส่งเสียแตงโมมาเยอะไหมครับ
ขอไม่พูดถึงตรงนี้นะคะ
เหตุผลอะไรที่พี่อ้วนถึงประทับใจในตัวของเด็กผู้หญิงคนนี้ครับผมถึงได้แบบว่าอยากสนับสนุนอยากให้เขาได้ดีอะครับ
แตงโมเป็นคนดีไง แตงโมเป็นคนน่ารัก ถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้แตงโมเนี่ยก็จะรู้ว่าแตงโมเนี่ยเป็นคนน่ารักมาก แล้วแม่อ้วนในชีวิตจริงก็ไม่มีลูก ถ้าแตงโมเข้ามาในชีวิตแล้วมามาเติมเต็มคำว่าลูกให้ครับให้กับแม่อ้วนได้อะ เราก็ไม่ต้องอธิบายว่าความรักความผูกพันน่ะมันจะมากขนาดไหน คะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคือเด็กผู้หญิงคนนี้ก็คือผ่านให้สุดวิงสุดแรงอะไรเงี้ยเราให้กำลังใจยังไงบ้างหรือสอนเขายังไงบ้างครับกับชีวิต
คือพี่อ้วนจะ สอนแตงโมเสมอ ไม่ได้สอนคำว่าสู้ๆนะคะ สอนคำว่าอดทนนะลูก ในชีวิตของลูกถ้าลูกไม่มีใครขอให้ลูกจงนึกถึงแม่เป็นคนสุดท้ายแม่จะอยู่เคียงข้างลูกเสมอ พูดแบบนี้กับแตงโมหลายครั้ง และพูดมาหลายปีแล้วค่ะ ไงก็ ขอให้ วิญญาณของแตงโมนะได้ ไปสู่จุดที่ ไม่ต้องลำบากไม่ต้องฝ่าฟันอีกแล้ว นะคะ ไปดีนะลูก ลาก่อนลูกรักของแม่
พี่อ้วนครับที่ผ่านมา
ก็